ปรากฏว่ามาปุ๊บแม่งจู่ๆมันบินได้แล้วมันก็ชิ่ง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 
ก็ไม่แน่
เออ
เฮ้ย สถานีตำรวจว่ะ
เฮ้ยน้ำอ๋อฝนตกไม่ใช่น้ำ
มันโตเป็นธรรมดา
ใช่
โอ้โหโคตรแหลกอะไอกองไฟเฮียเนี่ย
กล้องไฟ
ซ่อมสามซ่อมสาม
เฮ้ย อ้าว
อ๋อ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 อาจารย์ยางากู
เรียบร้อย ไปแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยตัวอะไร
เกาหลี
ตัวอะไรอ่ะ
เดอะโคเรีย
เอ้ยเดี๋ยวเกาหล
ไอไอี
ไม่ชอบเลย
เดอะเกาหลี เฮ้ยตัวเส้นไฟ
มันเจอใครอ่ะ
เฮ้ย
มันเจอใครไหม
ใต้ห้องสมุดใช่ไหม
มัน มัน
ใช่ข้างล่างห้องสมุดอ่ะ
เออ มันเจอใครไหมเนี่ย
มาเจอกูแล้ว
โอเค
โอเค
เฮ้ยบอดี้บล็อกกู
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อไอ้เหี้ยเมาส์หลุดเมาส์หลุดเมาส์หลุด
บอก
เฮ้ยบิวบิวกูกูรอ standby ซอยมึง
มันบอดี้บล็อก
ห้องสมุดอยู่ไหนวะ
มันดอดีบอกห้องสมุดอยู่เอ่อ ไม่บอก
วิ่งทีเดียว
ฉันฉันฉัน
อย่า
ชั้นสองป่ะคิวมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
บิวบิวดิ้นบิวดิ้นบิวดิ้น
ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่
เอ้าเจ้าของตรงมีตรงนั้นเอ้า
นั่น
เอ้า
เจ้าของมีตรงนั้น เดี๋ยวนะอ๋อแล้วกูติดอะไรเนี่ยเอ้า เอาหัวไปโดนด้วยเอ้า
ตัวเต็มไฟในห้องเนี้ย
ปัดไปแฮะ โอ้ไปแล้ว
โอ้โหเฮีย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มันเอามีดมันเอามีด
มาแล้วมาแล้ว
มันไล่กูมาต่อปะเนี่ย
เจอโทเทมแล้ว
มันเอามีดอยู่
มึงอยู่ไหนอ่ะ
มันตามกูมันตามกู ไอคิวไอคิวมึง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 เจอมึงบูนยัง
กูฟังฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่ ฟังแล้วเอ้ย
มึงกูจะวนมันไปได้ยังไงวะ
กูไปหาบิว
นี่คอน
กูจะล้มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ
กูขึ้นไปไม่ทันคิวคิวบล็อกคนคิวบล็อกคน
นี่
ตัวเทมไฟ
กูกูจะล้มข้างบนให้ได้ ไม่สนกูจะไปล้มรองสมุดให้ได้
บิวอยู่ไหนบิว โอเคเห็นแล้ว
เอาไปซ่อม
<coughs> ให้ถอนเลยป่ะถอนเลยป่ะ
เอาเลยเอาเลย
งั้นเดี๋ยวฮิวอ่ะ
กูหลักเอ้ยกูปีกูมาแล้วกูมาแล้ว เหลี่ยมซิกเหลี่ยมซิก เหลี่ยมซิก กูเหลี่ยมซิก
กำลังถอนโทเทมไฟ
เหลี่ยมซิก
ไหนกูมี
เหลี่ยมซิก
เดี๋ยวดูดิกูคอยดูปาฏิหาริย์
เหลี่ยมซิกเอ้ยแต่ไม่ต้องขอมัน ขอได้อยู่ทัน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 อยู่
คิดว่า
ตะขอไหน
แต่ก็วิ่งกลับเข้าไปที่เดิมไง อาลู
ตรงนี้มีเหรอ
เอ้า
มีมีมีเชื่อกู
เฮ้ยกูทำตัวก็ toxic เลยทุกคน กู toxic toxic
อืม
อ๋อไม่มีอ่ะ
toxic กู toxic กู toxic กู toxic
ตะขอ ตรงไหนวะ
เฮ้ยมันมันไม่อุ้มกูแล้วมันไปแล้ว
มันก็ลุกเอง
ไม่อุ้มเหรออุ้มเหรอ
กูหมอใกล้สุดตรงไหนวะ
อุ้มอุ้มอุ้ม
อ๋ออ๋อกูเห็นแล้ว
เจอแล้วหาตั้งนานเลยเฮียพวกกูวิ่งหาตั้ง
เฮ้ยดูดเปิกมานะ เอ้ามีถอดตรงนี้เหรอเอ้า
อ้าว
เหี้ยละ
อย่า เฮ้ย อะไรอะมัน
อ้าวงั้นเดี๋ยวกูไป
น่าดีจัง
แล้วมันมีมันมีตะขอตรงนี้ได้ไงเนี่ยเกมโอ้โห
โอ้โหโคตรแหลกเลยสัตว์เอ้ย
ได้อ่ะ
เออ เอามันเข้ายังไงอะ
อ๋อ ทางตัน
อ๋อ
อืม
ครับ
เอาเฮ้ย
อย่า
ชะตากรรม เอาเพื่อนกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้าแล้วมันเข้ายังไงอ่ะ
เอา เอามึงอยู่ไหนเนี่ยกูไม่เห็นออร่ามึงเลย
กูอยู่ใกล้ๆอ่ะแต่กูไม่รู้จะ
มันอยู่มันต้องเข้าจากข้างหน้าต้องเข้าจากข้างหน้าข้างหน้าคือตรงตรงกลับไปตรงบันไดใหม่
บันไดเอ้ยบิวบิวบิว
โดนไล่มา
ที่ผ่านแล้ว
มันมามันมาแล้วมันมาแล
ผ่านแล้ว
้ ว
ลากออกไปเดี๋ยวกูไปช่วยคิม
กูตกเฟสแล้วทุกคน
ได้ได้
กูกำลังวิ่งไปให้ไวที่สุด
เหนื่อย
มันมาอีกแล้ว
เอานี่ไง
เอาสวัสดีทุกคน
กูมาล้มกูล้มตรงนี้
อ๋อมัน
เอาแล้วทำไงอ่ะ
โอ้ยโอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงล่ออยู่ล่ออยู่ โอ้ยโอ้ย
มันออกไปเอามันออกไป
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ออกไปยัง
มันออกมาแล้ว
เออ เออ
เสียดาย
เฮ้ยมันตามเขามันตามเขา
เดี๋ยวนี้อยู่ดิ อยู่ไอ้บิวไปไหน
คือไปบนก่อนปลอดภัยก่อน
ไปทำไมเรามันไม่ทันเลยบิว
ก็กูล้มกูล้มกูล้ม
เลยอยู่เลย
มันแบกไหมปล่อยไป
มันอุ้มเลยมันอุ้มเลย ตะขออยู่ไหนล่ะทีนี้
อยู่ตรงห้อง กระจกอะไรสักอย่าง
โอ้โหเฮ้ยใกล้เลยโอ้โห
เนี่ย
อืม
ไอ้บิวถ้ามามึงไปตะขอถอนตะขอตรงนั้นนะบิว
ได้ได้
มันไปไหนมันไป
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
หาใคร
มันไป
บิวมาเนี่ย
มันไปไหนอะกูดูไม่ออก
ไม่มามันไม่มา
อยู่ชั้นบน
แน่ๆเลย ตรงนี้มันบันไดหรือเปล่าวะ
เครื่องอยู่ไหนมันกูอยากเริ่มอยากปั่นไฟรู้สึกยังไงเฮ้ยเราทางลงอยู่ไหนวะอ๋อนี่ทาง
บันได
ไม่ใช่ปะวะ เฮ้ยนี่ไม่ใช่ทางลงเอ้าห้องผ้าไอ้เหี้ย
โอ้ย
ผ้าแล้วกู
เสียงมันใกล้ๆวะ
โอ้สวัสดีคิม มันอยู่หลังกู
เอาดิ แล้วทางลงอยู่ไหน
มันอยู่ใกล้ไหม มันอยู่ไหนวะ
อยู่กูอยู่
กูรอช่วยคิว
เสียงโคตรไกล
เออทำเลยทำ
เฮ้ยเสียงใกล้มาก
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน มันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไอ้มึงลงไปแล้ว มึงลงไปทำเฮ้ยเอามาเจอกูได้ยังไง
กูมี
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
โอ้โอ้
กูมีรถแก๊ส
เว้อ
เฮ้ยแล้วกูลงมาทำไมเนี่ยเฮ้ยไม่น่าเลย เฮ้ยกูจะกลับขึ้นไปไม่ทันหน่อยไอ้เหี้ย ไม่ตรงนี้หายไปไหนอะ
โอ้โห
มีรถกูมีรถ
ไอ้รอถอนมาขอ
แต่ตะขอเอ้ยกูเห็นกูเห็นกูเห็น
แต่กูลุกเองกูมีลุกเองมีลุกเอง
มึงเห็นตะขอไหมใกล้ๆอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูเห็น กูเห็นกูเห็นกูเห็น
ไอ้บิวมันไปห้องทำงานห้องนึง
เชี่ย
เองไอ้ทางตันเขาเป็นห้องตัน เอ้าเอ้ามีตะขอเหรอเอ้าไม่ใช่ตะขอไอ้ควาย ตะขอ
อ๋อมันจะ
นี่ตรงนี้เขาถอนแล้ว
ไม่แต่มันชื่อบูน
มันใกล้หลุดยัง
มานี่เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่มันมันมันชื่อบูนแล้วมันไปแล้ว
อ้าว
มันก็
อ้าวเฮ้ยมันมันเจอกูมันเจอกูที่โถงกลางอ่ะ
เอาเอามันทื่อพรเหรอ
ไอ้บิวไอ้บิวมาแตะมาแตะ
มันเจอกูที่โถงกลางกูล่อมาตรงเนี้ย
ไปที่เดิมเลย
อยู่ไหมหิวหน่อยหิวหน่อยช่วยด้วย
เครื่องไม่เดินเลย ว่าเล่นธรรมดาดีกว่า
โอ้ยกูขึ้นมาตรงชั้นอะไรไม่รู้
สุดท้าย ของเสา
มึงไปปั่นไฟมึงปั่นไฟเลย หน่วยห้องจัตาห้องอัศจรรย์
ไอห้องน้ำใกล้เสร็จแล้วนะห้องน้ำ
โอ้ย
โอเค
กูมาที่ห้องเก็บของอ่ะ
ได้ได้กำลังไป สแตนบาย
โอ้ยไม่ทันอีก
โอ้
ทันปะวะ
โคตรไกล
ไม่ต้องปล่อยใกล้จังวะ ทันปะเนี่ย โอ้ไม่ทัน
โอ้โห ใกล้เกินโอ้โห
เจแม่งหาความดักทางด้วย
มันไปไหนแล้ววะ
ไม่ทราบ
อยู่ไหนวะคอน
ไม่เห็นเหมือนกันไม่เห็นเหมือนกัน
มันมันกำลังมันกำลังไปมันกำลังลงไปตรงกลางไอ้บิวมันเจอไอ้บิวแล้ว
โอเค เจอกู
เจอกู
เฮ้ยเอ้า โอเคมันเจอกู
โอเคเดี๋ยวไปช่วยคอน
ช่วยแล้วไม่ต้อง
แล้วเครื่องอยู่ไหนอ่ะอยากปั่น
เครื่องข้างบนเราปั่นไปแล้วใช่ไหม
ใช่ดาดฟ้าเหรอ
ข้างบนไอ้เนี่ย
โอ้พี่หมดพี่หมดพี่หมด
ไม่ใช่ แก๊สหมดใช่เหรอ
แม็กหมด
แก๊สหมดแก๊สหมด ไอฮิวขึ้นไป เวลาไปกำลังไป standby รอต่อเสาให้
งั้นกูหาที่ปั่นเลยนะ
ไอ้บิวถอนบิวถอน
เฮ้ยมันน็อก
ถอนยัง ปล่อยวางเหรอ
<laughs> ไปแล้วจ้า
ปล่อยวาง ปล่อยวางมุมด้วยมันจักเลย
ไปแล้ว ไอคิวไอคิวมึงทานขึ้นมาได้ไหม
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทาน
ใกล้ละใกล้ละ
มันไล่มันไล่คิมเหรอ
เออไม่ยัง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 มันเสือก
ไม่ได้
มันรอเสามันรอเสา
มันรอเกิดเลยดีกว่า
เกิด
สวยสวย
วิ่งไปที่เดิมคิว
เอาเอางงงง
วิ่งไปที่เดิมคิว
ไปซ่อมไปซ่อมคนหนึ่ง
กูกูซ่อมอยู่โถงกลาง
ได้ได้ได้
อยู่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
คิวไปคิวไป
มันเกิดอะไรวะเสาอะ
กูกูถอนเองกูถอนเองไอ้บิวบิวถอนเหรอ เออบิวถอนบิวถอนบิวถอนไอ้มันอุ้มแล้วมันอุ้มแล้ว toxic player toxic player มันจะมาวางที่เดิมใช่ไหมเนี่ยดูทรง
ไปละไปละ
ไอ้บล็อกหลุดปะเนี่ยบล็อกหลุดบล็อกหลุดไอ้บิวบล็อกหลุดไอ้คิวบล็อกหลุด
ที่อื่นเหรอ สวยสวย
เออ
เดี๋ยวสู้
หัวร้อนละ
ไอ้คิววิ่งไปที่เดิมทันไหมมึงไม่ทันนั่นน่ะ
ทัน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 
เห็นแต่ยากป่ะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันไม่สนใจกูด้วย
ดีแล้วดีแล้วมันอันนี้มันแค้นมันแค้น มันแค้น
เดี๋ยวขอบคุณ
เหี้ยแล้วมีตรง
แค้น
แต่ยาก
มี มีตรงอื่นอีกไหมวะเนี่ย
ไอ้บิวมึงมีถอนอยู่ปะเนี่ย
มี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 
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคงั้นไม่ต้องนะกูไม่ช่วยควันไปดีกว่า เอกแค่นั้นนะสองคน
โอ้หาที่ปั่นไม่เจอ
เขียนบอกคุณเลยอะอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
เออถอนโค้งไง
ถอน แท็กซี่มันต้องถอน
toxic player
เฮ้ยแต่ กล่องกูหมดแล้วนะกูดาวกู
ไอ้บิวมาเอาของกูมาเอาของกูมาเอาของกูข้างนอกข้างนอก
ไหนอยู่ไหน ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำไมมาตรงเนี้ย เฮ้ยมันมีตะขอตรงนี้
เฮ้ย
ให้หลุดหลุดทัน
ลุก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 
มีละเคลื่อนแอคแท็ก ทีวีก็ไปทำไม่คิว
แต่เออ
สีดำ ไปซ่อมไปซ่อมไปซ่อมทัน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 
ไปทำไหมงั้น เอ๊ะงั้นงั้นเอาหน้าเดี๋ยวกูรอ standby เสาร์นี้ถ้ามันมันมันรู้มันรู้แล้วมีเสาเพิ่มตรงนี้ กูรอ standby เสาร์นี้
กูหาที่ซ่อม
ไอคิวไอบิวมึงไม่ไปรอที่เดิมอ่ะ
ไม่เจอ
กล่องกูหมด
ไอบิวมึงอู้งาน
อู้งานมีคนอู้งาน
กูเองกูเอง มันไปป่ะน่ะ
นี่เสาตรงเอ้ยไม่ใช่เสาเครื่อง
มันอุ้มไหมมันอุ้มไหม
เฮ้ยมันยัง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 มันจะไปหาเสาไปหาเสา
เหี้ยเหี้ย
ไปไปรอไปรอ
เฮ้ยมันเจอมึงน่าจะแล้วเจอ
เฮ้ยกูล้ม กูล้มได้เป็นเพื่อนเลยแย่ละเพื่อนไปล้มข้างบน
อาชิบหายละ
มันขึ้นมาเอากู
เฮ้ยแต่กูลุกได้แต่กูลุกได้แต่กูลุกได้กูลุกได้กูลุกได้
เนาะ
มันอยู่ใกล้ใคร
เออคิวลุกคิวลุกรอตรงนั้นแหละไม่ต้อง ไม่โดน นี่ไงโอเคครับไม่ต้อง
ไปถอนถอนถอนอุ้มแล้ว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 
อุ้มไหมมันอุ้มมันอุ้มมันอุ้มไอเอ
ไม่ทันปะวะ
ไอบิวไม่กล่องเหรอ
มีกูกูดาวมา
ทันไหม
เฮ้ย เฮ้ย
วาง
ตายยาก
ไม่วางกับสังคม
เฮ้ยบล็อกกู
บอกไงเราเนี่ย
บล็อกไม่ได้ด้วยว่ะบล็อกกูล้มดิ
พอไปซ่อมเอ้ห้องน้ำซ่อมยัง
ไอ้บิวบิวถอนตอนนี้ให้
เฮ้ยไปกลับมา
เอ้ย
สวยสวยสวยมันกลับไป
เออเออ
กลับมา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 
กูลุกเองกูลุกเอง กูลุกเองกูลุกเอง
ไอ้เหี้ยแล้วห้องน้ำไปทางไหน
เฮ้ยแย่แล้วคิวแต่ขอเกิดไหมน่ะ
ยังยังยัง
เครื่องมันอยู่ฝั่งนี้
ไอ้มันรอเฮียมันรอมา standby phase ไอ้มันมองเสารอเลยอ่ะเฮ้ย
ออกมาแล้วเชี่ย
ไม่ทันกูเจ็บอยู่
ไม่ทันปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อยกูเฟสแรก
ฮิวก่อนไปฮิวก่อนไปฮิวก่อนไปกูเกิดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ไปกูก่อน
ประเด็นคือกูหาเครื่องไม่เจอ
สองเครื่องเหรอ
มันมี
เออไอ้เฮียไอ้บีมันมา
ฝั่งเนี้ยไม่เจอแล้ว
ใครก็ได้ช่วยกูนะช่วยกูก็ได้เดี๋ยวกูไปหาเครื่องก็ได้
มัน อยู่ฝั่งนู้นอะ
เอ้ยมันเจอกูมันเจอกู
อยู่ฝั่งกูอยู่ฝั่งกูมาเลยเครื่อง
เอ๊ะ นั่งช่วยคิวนะ
โอ้ย กูโดนกูโดนกูโดน เดี๋ยวกูกูกูได้
ขอขอรอบไปอีกฝั่งนึง
เราจะตายแล้ว
ได้
เฮ้ยเพื่อนจะตายแล้วนะน่ะ
อ๋อ
อยู่ตรงไหนอะ
บิวบิวไอ้บิวไปด้วยดิ
ตรงไหนวะ
อ๋อ
อยู่อยู่ห้อง เอ๊ะเหมือนเสียงเงียบอ่ะ
เดี๋ยวแล้วอ๋อนะ
เอ้ยมันมันยังตามอยู่กูขึ้นชั้นสอง
อยู่อยู่ไอเออน่ะข้างหลังไอ้บิวข้างหลัง
ไปเลยไปเลยมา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 ช่วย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 เฟสสองนะเฟสสองนะ
เดี๋ยวได้วะ นานนานนาน
ไม่ต้องฮิวมีกล่องฮิวอยู่
มันยังตามกูอยู่
จะไม่เต็มแล้ว
ได้แต่มึงฮิวกูมึงต้องฮิวกู
อันนี้ มาเจอกูแล้วมาเจอกูแล้ว
หลุดโอเคโอเคเขาหลุดพอดี
เฮ้ย
ได้
เครื่องอยู่ฝั่งนู้นหมดก็วะน่า
โอ้
อย่า เฮ้ยไปหาเสาไปเจอ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบพอเจ็ดสิบพอนะ
โอเค
โอเคมาเจอละ อุ้ยเกือบหลุดแล้วโอ้โห
อ๋อนี่ไงเครื่องอยู่นี่ไอ้เหี้ย
ไกลไหม
เครื่องอยู่ใกล้พรเลย
อ๋อเครื่อง
มีใครไปช่วยบิวไหม
ยังไม่ได้ไป
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
คิมไปปะ
มันอยู่ไหนอ่ะ โอเคมันอยู่ตรงข้ามอีกฝั่งเลย มันก็มันโซนอ่ะมันโซนแถวนั้นอ่ะ
เนี่ยตรงกูมีเครื่อง
ซ่อมเลยซ่อมเลยกูอยู่ใกล้พรอ่ะกูซ่อมใกล้พร
กูมาช่วยบิว
เฮ้ยมัน
เออที่ผ่านมัน
มาโซนมาโซน มาโซนแถวกู
ให้มันโซนไป เหี้ย
กูใช้แท่งหลังไปยัง้
โอ ย
ของกูมีแท่งหลังอยู่
แม่งเอ้ยไอ้บิวตายแน่เลยสัส
โอ้มันบล็อกทางกู เลดนรกส่งมาเกิด
ต้องมาคนหนึ่งอะ
ไปก่อนดีกว่า
เฮ้ยต้องให้คิวมาดิ
ไอคิว
ไอ้มันอันติไอ้เหี้ย
ไปไปไปกู
ไม่ไม่ทันหรอกมั้งไม่ทันหรอกใช่
แต่ไม่
ไม่ทันในบิวแล้ว
เออ
เออไม่ทันแล้ว ปล่อยเลยปล่อยเลย
บิว
ไล่ซ่อมไล่ซ่อมไปซ่อมไปซ่อมกันเลย
โอ้โหโอ้ยเอ้ย
อย่างน้อยเรารอดสามคน
จะได้
อย่า
รอใส่กู
กูซ่อมใกล้พรเนี่ย
กูซ่อมตรง ชั้นสอง ระยะก่อน
เอากูตายแล้วเอ้า
เอ้า
เอ้า
ฮะ
เอากูตายแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่เอ้า
เอาเล่น เอาเนี่ยกูตายแล้วเนี่ย
ไม่ไอบิวตาย เอ้า
เอ้า กูตายแล้วเหรอเพิ่งรู้ตัวไม่รู้ตัวว่าตาย
อะไรเมื่อกี้มึง เมื่อกี้มึงเพิ่งเฟสแรกไม่ใช่เหรอ
เอามันเป็ด
เกมมันบั๊ก มันมีบั๊กอยู่ บั๊กไอ้ขึ้นขีดอะ
โอ้ดอกทอง
เขาเครื่องเขาเสร็จนครเป็นประตูนะ
อะไรวะ
ไม่ไม่ตอนนี้งานยุ่ง ไอคิวมันเล่นกูอยู่เหรอ
จริง
ไม่กูได้ยินเสียงซอมบี้เฮียยังไม่เสร็จเลย
เอ้ยแล้วมาบล็อกอะไรเรา เออ
เออ ปักที่ทอง
คิว
ตรงกลางเหรอ
เฮ้ยมันโลภมันโลภ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกูกูลุก
ไอ้เชนี่มันโลภ
รู้เองได้ไหม
กูกูมีลุกเองอ่ะแต่ว่าประตูอยู่ฝั่งหลังเลยอ่ะกูจะวิ่งถึงไหมเนี่ย
ใช่
กูจะลองอ้อมไปประตู
มันมันกลับมาอุ้มว่ะ เฮ้ย
มึงเปิดมึงเปิดยังเนี่ยคิว
เปิดยังไม่ได้เปิดประตูกูหาประตูไม่เจอ
ประตูมันฟิกอยู่แล้วด่านเนี้ย
ไม่หมายถึงว่า
ไอคิว กูลุกเองแล้ว
อ๋อประตูแม่งสองฝั่ง อ๋อ
เอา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 
อ้าวสวัสดี
ไอคิวไอคิวโอ้ยเหี้ย
ไอคิวบอกให้เพื่อน
เฮ้ยไม่รู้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 
มันรู้ไหมมันรู้ไหมเฮ้ยมันเห็นแล้วไอ้สัส
เฮ้ย เรียบร้อย
ไม่ทัน
เอา
เฮ้ยไม่รู้โง่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยสวยสวยสวย
เอ้าล็อก
เอ้า
เอ้าเอ้า
ประตูเอากันประตู
โอ้โหคุยเอ้ย
โล
เออ
โอ
โนวัน
วันด้วย
ตะวันเออ้
โอเค
บายบาย
มันแค้นกูมาก ตอนไปเปิดประตูไม่ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยไม่
กั้นประตู
มันล็อกประตู
ได้กั้นประตู
ไม่มีใครรอด
จบแล้ว
toxic player
โนวัน
toxic player อ๋อที่มันเราเข้าประตูมันเลยไม่ตามบอล มันเห็น
เอือ
มันไม่ตามเพราะมันรู้อยู่แล้วว่ากั้นประตู
โอ้โห
เฮีย
แสบจริง
เยอะ
เล่นธรรมดาดีกว่า
ว้าเออทำไมอะไรวะพอละ
เมื่อกี้เราเอาคอนเทนต์เฉย
ใช่ แต่ยากไม่มีนะ
เรื่องของ
บทเรียนไม่มีสุด
toxic player
ๆมันฟาดมันฟาดเสากูด้วยว่ะ
อุ้ยแต่ได้แต้มเยอะอยู่นะ ก็หมื่นเก้าอ่ะวิกเตอร์เฮ้ยชื่อคุณว่ะมันเคยเจอไอ้หมอนี่ไหน
อืม
ที่มันโหล
มันเครียดแค้นกูว่ะ
เอาชื่อมึงโหลไหมบิวชื่อมึงโหลไหม
ไม่
โอเค เอกกีเฮ้ยไม่น่าพิมพ์กีกีละ
เออ